สวัสดีครับหลังจากที่เราติดกันสะบัดมานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็เอามาลองขับขี่กัน เอ่อจะเห็นว่ารถมันมันนิ่งขึ้นนะ จากหน้าที่มันเบา แต่เราเปิดคันเร่งแรงๆเนี่ยบางทีหน้าหน้ามันลอย ในเจ้าตัว Ducati Monster แปดสองหนึ่งเนี่ย มันหน้าค่อนข้างเบานะครับ เวลาผมไปขี่ในสนามอ่ะผมเปิดคันเร่งแรงๆอย่างเงี้ย เคยเจออาการแบบแฮนด์ส่ายได้นะ แต่พอใส่กันสะบัดมาเออ รู้สึกว่ามันนิ่งขึ้น เห็นผลเลย ผมใช้กันสะบัดรุ่น Racing ของ YSS นะครับ ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะ ก็การใช้งานใช้ได้ เยี่ยมเลย แบรนด์นี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ เป็นแบรนด์คนไทยนะครับ ซึ่ง ในของ YSS เนี่ยผมก็ใช้มีมีโช้ค เคยเปลี่ยนใส่โช้คใส่กับ Honda Lead ของ YSS เหมือนกัน ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ราคาจับต้องได้ครับ ก็ถือว่าโอเคนะกับ วัสดุวัสดุก็ดีนะครับ ก็ดูการใช้งานกันยาวๆเลย ถือว่านิ่งมากเลยนะเนี่ยเวลาโดนหลุมโดนอะไรนะ การเข้าโค้งเนี่ยทำให้รถแบบ เหมือนหน้ามันตรงขึ้นนะกรอบขึ้นนะ ที่ผมเปลี่ยนกันสะบัดเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าผมจะไปขี่สนามแก่งกระจาน เพราะรอบก่อนเคยเหวอไปทีหนึ่งคือตอนเปิดคันเร่งออกจากโค้งยูเทิร์น คือหน้าเบาแล้วมันส่ายครับ แต่ถือว่ารถรถมันก็ยังเอาอยู่ไม่ถึงกับเหวอมาก คือมันส่ายชัดเจนเลย ก็เดี๋ยวเรา ลองเทสกันสะบัดไปด้วยนะครับกับ เส้นกรุงเทพกรีฑาอันนี้ก็คือว่าถือว่าเป็นเส้นที่ รอยต่อถนนนี่แบบแรงเหลือเกิน ก็เทสได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าอาการไม่เสียอาการเลยนะครับกับเจ้ากันสะบัดตอนนี้นะครับ เอ่อตอนนี้มันปรับได้สามสิบระดับ ตอนนี้ผมปรับไปที่สิบหกซึ่งค่าที่ทางโรงงานเขาแจ้งว่า เอ่อสำหรับขี่ใช้งานทั่วไปก็ประมาณสิบห้านะครับ ผมก็อยากลองดูเป็นสิบหกนะฮะ โอ้กันสะบัดโคตรดี